สำหรับนะครับเพื่อนๆครับคนที่ว่าสงสัยนะครับว่าไอ้บอสตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับมันเด้งขึ้นมาได้ยังไงแล้วมันดียังไงเมื่อนะไอ้ตัวนี้นะครับดีมากๆเลยเมื่อนะใครที่จะฟาร์มเงินฟาร์มของนะครับมีโอกาสเมื่อนะ drop ของทองเยอะมากเอาของทองไปย่อยนะครับหรือว่าเพื่อนๆครับได้เงินนะครับได้ของเยอะมากเพราะว่าเพื่อนครับมันเป็นที่ฟาร์มชั้นชั้นยอดเลยนะครับมันจะได้กล่องบอสทั้งหมดสามกล่องนะครับไปเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะเพราะฉะนั้นไอ้หัวบอสที่ขึ้นแบบนี้เพื่อน อย่าลืมฝากร้านเติมเกมมาจะติกเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผมเติมเร็วปลอดภัยมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund นะครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดทำการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปผมเลยนะครับเพื่อนๆนะหรือไม่นะครับก็ส่งข้อความก็ได้นะครับที่หน้าเฟซนะครับหรือสแกนบาร์โค้ดได้ที่หน้าจอเลยเพื่อนนะสะดวกรวดเร็วนะครับติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเติมเกมไหนนะครับออสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับเพื่อนนะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้านเติมเกมมาจาติกนะครับเพื่อนๆนะ สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PINK ARKAZA นะครับถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PINK ARKAZA ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องของผมนะเพื่อนๆสามารถสนับสนุนได้ที่ใต้คลิปเลยเพื่อนนะไม่ว่าจะเป็นการสมัครสมาชิกนะครับตรงนี้นะครับหรือว่าผ่านระบบนะครับทิปมีก็ได้นะครับหรือสายตรงโดยประสงค์ออกนามหรือข้างใต้แชทตรงรูปตัว เอส ตอนที่ผมขึ้นไลฟ์สดก็ได้นะครับไม่ว่าช่องทางไหนก็แล้วแต่มาถึงผมแน่นอนช่องทางนะครับฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผม นะครับแต่ตอนนี้นะครับผมยังไม่รู้ข้อมูลนะครับที่แน่นอนว่านะครับไอ้บอสตัวเนี้ยมันเริ่มเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่และหมดเวลาเมื่อไหร่นะครับหรือว่ามันจะเกิดแบบนี้ทั้งวันอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับถ้าเกิดว่าผมข้อรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกเพื่อนๆอีกทีนึงครับว่ามันเกิดเมื่อไหร่นะครับแล้วจะ หมดตอนไหนอะไรยังไงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นสัญลักษณ์นี้นะครับ ไม่ว่าไหนก็แล้วแต่นะครับรีบลงไปเลยนะครับเพื่อนๆครับพอลงไปถึงนะไม่ต้องทำอะไรเลยวิ่งดาหน้าไปหาบอสอย่างเดียวเลยนะครับวิ่งตรงไปเพื่อหาทางเข้าไปหาบอสอย่างเดียวเลยนะครับ มา drop ของเยอะมากนะครับ มา drop ของเยอะมากๆเลยแล้วก็ drop กล่องสามกล่องนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับเพื่อนๆไป นะครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับวิ่งมาอย่างเดียวครับ ตอนนี้เมื่อนะผมเก่งแล้วนะครับเมื่อครับเก่งแล้วนะ <laughs> ตอนนี้โหดแล้วนะครับ บอสแค่เห็นหน้าผมก็ตายแล้วนะครับ หาทางไปอย่างเดียวเลยนะครับ ตอนนี้ผมเรียกนะครับออกมาเพื่อนได้สี่ตัวแล้วนะครับนี่ครับ วิ่งตรงไปหาบอสอย่างเดียวครับไม่ต้องสน monster นะครับรีบไปเลยนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้ผมยังไม่รู้ครับว่ามันหมดเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับรู้สึกว่าเมื่อนั้นปิดเซิร์ฟมานะครับก่อนหน้านี้นะครับเซิร์ฟมันมีปัญหามากนะครับแล้วก็เมื่อตอนนี้ลื่นมากเลยนะครับโคตรลื่นเลยนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เที่ยงคืนมานะเซิร์ฟนะครับเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดนะเมื่อนะ <laughs> ใครที่ทนไม่ไหวนะครับก็น่าจะเรียบร้อยมาไปนอนก่อนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับอ่ะไปครับเจอบอสแล้วนะครับ บอสตัวนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เมื่อมันมีโล่ครับ ผมจะตายนะครับ มันมีโล่ครับมันใส่โล่แล้วผมไม่สามารถดูดเลือดได้นะครับ skill มันก็แรงนะครับแล้วตัวผมบางมากๆนะครับคือตัวเราเป็นตัว damage คือต้องทำเมื่อนะแบบว่า damage ให้จบให้ไวที่สุดนะครับไลบอสตัวนี้โล่มันขึ้นครับ มันมีโล่ครับ เดี๋ยวผมจะตายครับผมจะตายนะมันนะเห็นไหมครับ ถ้าโล่มาโล่หมดนะครับเรียบร้อยเลยนะครับมันเดี้ยงครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับตายแล้วนะครับ เพื่อดูของตกครับเห็นไหมครับดูของตกเด็นะครับของตกเยอะขนาดนี้ครับดูเด็ดูของนะมันเห็นไหมครับ นะครับแล้วกล่องบอสอีกสามกล่องนะครับนะครับได้ทั้งมานาใบนะครับฟาร์มวากิลี่นะครับอะไรพวกนี้นะครับ เยอะแยะเลยนะครับนะครับกล่องบอสอีกสามกล่องนะครับ เห็นไหมครับเป็นที่ฟาร์มชั้นยอดเลยนะครับไม่ว่าจะฟาร์มเงินฟาร์มของย่อยขยะอะไรพวกนี้นะครับเมื่อถ้าเจอนะครับรีบลงนะครับแล้วกิจกรรมเมื่อนะมันจะหมดเมื่อไหร่ก็กี่โมงก็ไม่รู้นะครับข้อมูลตรงนี้เดี๋ยวถ้าผมรู้นะครับผมจะมาบอกเพื่อนอีกทีนึงนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆครับคนที่จะลงตรงนี้ได้นะครับมันต้องเป็นฮีโร่ระดับสูงเท่านั้นถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าเอ๊ะทำไมของผมไม่มีเลยนะครับของของหนูไม่มีครับพี่เพราะว่าฉะนั้นนะครับเพื่อนไม่มีหรอกครับมันจะอยู่นะครับเฉพาะฮีโร่ระดับสูงเท่านั้นนะครับนี่ครับมามาดูครับเมื่อกี้นะครับผมมาจากฮีโร่ระดับชั้นสองนะครับ อ่าระดับท้าทายนะครับเห็นไหมครับ ไม่มีนะครับพอเรามาฮีโร่นะครับเห็นไหมครับขึ้นเลยนะครับขึ้นเลยนะเนี่ยครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นคนที่จะมาฟาร์มบอสแบบนี้ได้นะครับต้องคือนะครับระดับฮีโร่เท่านั้นเพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับเร่งนะครับดันพลังนะครับและอีกอย่างหนึ่งมันเป็น monster ระดับสูงนะครับมันจะโหดกว่า monster ปกติเอ่อบอสทั่วไปสักหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ว่าเมื่อนะแบบว่า ของน้อยๆอะไรแบบนี้ครับรีบๆทำของนะครับมาฟาร์มกันนะครับเมื่อนะของดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก option นะครับเอ่อเพิ่มเลเวลมานารีรีรี option อะไรพวกนี้นะครับมัน drop หมดเลยนะครับโดยเฉพาะนะครับใบวากิลี่นะครับเพื่อนๆครับ ใบดันวากิลี่นะครับ drop เยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อนาเป็นที่ฟาร์มที่ดีมากๆเลยนะครับ พลาดไม่ได้นะครับสำหรับเมื่อนาคนที่ฝากฟาร์มแล้วก็ทำตัวละครให้เก่งๆนะครับ สำหรับเอ่อนี่เอ่อผมจะมาพูดนะครับถึงวาคิลี่เพื่อนๆถามมาเยอะวันนี้ผมจะจัดวาคิลี่แบบละเอียดให้เลยวาคิลี่นะครับเพื่อนๆก่อนที่คุณจะลงได้นะครับต้องประมาณเลเวลสักเมื่อมันผ่าน ผ่านนะครับชั้นแรกมาก่อนชั้นแรกคืออะไร มันจะมีทั้งหมดนะครับท้าทายเมื่อตอนนี้ธรรมดาท้าทายฮีโร่นะครับมันจะมีทั้งหมดสามด่านคุณจะต้องจบท้าทายก่อนก็คือด่านปกติธรรมดาแบบนี้แหละนะครับมันด่านมัน เหมือนกันนะครับเออค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะครับคุณต้องผ่านธรรมดามาก่อนเราขึ้นมาท้าทายนะครับพอขึ้นมาท้าทายถ้าเกิดว่าพอขึ้นมาท้ายปั๊บเพื่อนๆครับเดินมาตรงนี้ครับคุณเดินมาตรงนี้เลยนะครับพอเดินมาถ้าเกิดว่ามันเป็นแท่นน้ำหรือว่าแท่นอะไรสักอย่างไม่ใช่แท่นวากิลี่นะครับคุณก็ไปเล่นบทซะหน่อยครับออกไปเมื่อเราทำ quest นะครับเหมือนเดิมเลยไปเล่นนะครับตัวนี้ครับ สักสองสามด่านนะครับอ่าแล้วก็กลับมาดูครับว่ามันขึ้นหรือยังถ้ามันขึ้นแล้วให้เพื่อนๆนะครับสามารถกดเข้าไปเลยการกดเข้าไปนะครับคุณสามารถนะครับใช้ใบตัวนี้ที่ว่าได้ drop drop จากบอสทั่วไปเลยนะครับใส่เข้าไปครับหนึ่งรอบนะครับมันจะได้นะครับเออหนึ่งใบจะได้หนึ่งรอบครับหนึ่งใบจะได้หนึ่งรอบแล้วเพื่อนๆครับการที่ลงตรงนี้มันดียังไงมันจะได้ buff ครับ buff วากิลี่นะครับ buff วากิลี่คืออะไรคือ buff ตัวนี้ครับทำไมของผมมีสามอันเพื่อนๆครับการที่ว่าเพื่อนๆนะครับลงไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ครับชั้นนะครับข้างบนเคลียร์ชั้นเพื่อนๆดูดีนะครับเคลียร์ชั้นถึงเลเวลยี่สิบเพื่อนๆนะครับจะเปิด buff ที่สองได้ปกติเมื่อคุณลงจบชั้นแรกนะครับเพื่อนๆครับคุณจะได้หนึ่ง buff พอคุณไปถึงเอ่อตรงนี้นะครับถึงยี่สิบคุณจะได้อีกหนึ่ง buff ครับ แล้วพอเวลานะครับคุณเล่นไปอีกสักพักหนึ่งครับให้คุณมาดูตรงนี้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ตรงนี้นะครับถึงเลเวลสามสิบสี่นะครับแล้วมันเลื่อนไปสามสิบห้าเห็นไหมครับนั่นแหละครับคุณจะได้อีกหนึ่ง buff เป็นสาม buff เมื่อไหร่ก็ตามคุณเล่นไปเรื่อยๆนะครับมันจะให้เราไปสู้กับวากิลี่คุณสู้วากิลี่นะครับหนึ่งตัวคุณจะได้หนึ่ง buff เอาง่ายๆครับสู้สองตัวคุณตัวที่สองนะครับคุณจะได้สอง buff สู้สามตัวคุณก็จะได้สาม buff อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับการที่ว่าเราจะทำยังไงถึงจะได้สาม buff นะครับเราเรื่องส่วน buff นะครับ skill พวกนี้เพื่อนๆครับ skill พวกนี้คุณสามารถนะครับเอาไปทดลองได้ว่า skill ไหนดีหรือไม่ดีถ้าเกิดว่า skill เวลาคุณใช้นะเห็นข้างล่างไหมครับพอเราเลือกข้างในก็เหมือนกันอ่าเดี๋ยวผมค่อยเข้าข้างในให้ดูอ่าตรงนี้ก่อนเห็นข้างในข้างนอกไหมครับตรงนี้คือ skill นะครับที่ว่าเราใช้บ่อยๆผมให้เพื่อนๆเลือก skill ที่เราใช้บ่อยๆ ที่ว่าเราอยากได้นะครับ อย่างเช่นกรณีอย่างผมนะครับผมเล่น summoner ครับ skill ตัวนี้ผมใช้บ่อยใช่ไหมครับเพื่อนๆครับผมก็จะเลือกนะครับ เอ่อ skill ตัวนี้ครับเนี่ยครับผมใช้บ่อยตัวนี้นะครับก็จะเลือกนะครับเป็นนะครับเอ่อ golem ครับเป็น golem นะครับตัวนี้ครับ เอออันแรกอันแรกเอาแรกก่อนเพื่อนอันแรกครับนี่ครับผมใช้บ่อยก็จะเลือกเป็น golem อันที่สองนะครับผมก็ใช้บ่อยนะครับไอตัวนี้นะครับเงาแยกล่างนะครับผมก็จะเลือกเป็นเมื่อนะเอ่อแมงมุมนะครับเป็นแมงมุมเป็นแมงมุมเนี่ยมา buff ที่สามครับคุณก็ต้องเลือกใช่ไหมครับ buff ที่สามนะครับตัวนี้นะครับ แต่เพื่อนๆครับในหน้าแต่ละ buff อะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆครับมันจะไม่สามารถใช้ buff ตัวเดิมซ้ำกันได้นะครับผมอ่าไม่สามารถใช้ซ้ำซ้ำกันได้นะครับ ตัวนี้ครับผมใช้บ่อยนะครับเป็นวากิลี่ครับลองดูใส่เข้าไปเห็นไหมครับเพื่อนๆครับผมจะได้ทั้งหมดสาม buff แล้วนะครับ buff เมื่อนะแต่ละ buff จะไม่เหมือนกันถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับอยากรู้ว่า buff ตรงนี้มันใช้ทำอะไรได้เพื่อนๆครับสามารถใส่เสร็จพอคุณใส่เสร็จนะครับคุณก็มาลองเลยนะครับตรงนี้ครับต้นหุ่นฟางนะครับว่าทำอะไรได้นะครับ เนี่ยครับพอกดปั๊บเพื่อนๆครับเห็นไหมครับมันจะมีเพื่อนวากิลี่ขึ้นมานะครับยิงแบบนี้นะครับแล้วส่วนนะครับตัวนี้ผมกดปุ๊บเพื่อนๆครับเห็นไหมครับมี golem ออกมานะครับผมเรียกเป็นสาย summon แล้วส่วนตัวนี้นะผมกดปุ๊บเพื่อนๆครับมีอะไรครับมีแมงมุมวิ่งออกมานะเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นครับเพราะว่าตัวละครผมมันเยอะไปหน่อยนะครับมัน <laughs> มันก็เลยยุ่งเหยิงนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับเพราะฉะนั้น buff นะครับคุณจะลองดูได้ว่า buff ไหนดีหรือไม่ดีนะครับสามารถเอามาลองตรงนี้ได้เลยส่วน skill เวลาที่เพื่อนๆเลือกนะครับที่ข้างล่างนะครับเป็น skill ให้แนะนำเพื่อนๆครับเอา skill ที่คุณใช้บ่อยๆกดบ่อยๆทุกครั้งที่คุณกดนะครับ skill ตรงนี้ถึงจะติดตัวมาเมื่อนะครับมันถึงจะออกมาใช้นะครับ คุณกดหนึ่งครั้งมันก็ออกมาหนึ่งครั้งครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าคุณจะไปฟาร์ม map ไหนก็ตามเพื่อนะไม่ว่าจะเป็น map เอ่อฟาร์ม map วากิลี่นะครับหรือว่าไป map ธรรมดาไปตีบอสนู่นนี่นั่นครับเพื่อนนะมันจะตามไปทั้งหมดเลยนะครับ buff ตัวนี้อยู่เป็นอมตะนะเพื่อนนะแล้วอีกอย่างหนึ่งครับ วากิลี่เนี่ยมันโกงมากๆครับมันให้เยอะมากแล้วส่วนนะครับเห็นไหมครับค่า เอ ที อาร์ ค่า DEX ค่า INT นะครับทุกครั้งที่คุณลงนะครับมันจะให้ค่านี้ตลอดอย่างเช่น กรณีนะครับคุณลงรอบนี้รอบนี้นะครับได้ เอ ที อาร์ มารอบหน้านะครับคุณจะได้ DEX รอบต่อไปคุณจะได้ INT แล้วก็จะกลับมาได้ เอ ที อาร์ ได้ DEX ได้ INT หมุนหมุนเวียนกันแบบนี้ไปตลอดเลยนะครับเพื่อนๆครับสำหรับดันวากิลี่นะครับมันได้ดีมากๆแล้ว buff มันโคตรโหด buff มันโคตรโกงนะครับไปเข้าไปครับเดี๋ยวเพื่อนจะได้เห็นนะครับข้างในนะครับผมแป๊บเดียวครับไปเข้าไปดูหน่อยครับ ว่านะครับเวลาเลือกนะครับคุณจะเลือกยังไง เดี๋ยวผมจะไปอธิบายทีนึงครับอ่ะพอเข้าไปนะครับ คุณเข้าไปปุ๊บนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เลยทำคลิปบอกไปบ้างแล้ว แต่รอบนี้เอาแบบละเอียดเลยนะครับ แบบครบลบจบในทีเดียวเลยครับ จะได้ไม่ต้องมาถามอีกนะนี่ครับพอเราเข้ามาคุณเห็นข้างบนนี้ไหมครับ ข้างบนเนี่ยครับคือนาฬิกาทางซ้ายมือผมนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่ามันเลื่อนนะครับถึงขีดสุดมานะ แล้วคุณนะครับยังไม่ไปตีบอสเพื่อนครับ คุณก็จะแพ้จะไม่ได้ buff ในรอบนั้นนะครับ แล้วจะทำยังไงถึงได้ตีบอสเพื่อนๆครับ คุณก็นะครับฆ่ามอนปกติเนี่ยทั่วไปครับฆ่ามอนนะครับฆ่ามอนไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีมีเกจหลอดเห็นไหมครับเนี่ยครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เลทก่อนเออเกจขออภัยครับ เกจตัวนี้นะครับมันเต็มนะครับ ประตูนะครับมันจะเปิดอยู่ตรงเท้าเราเลย เพื่อนๆก็สามารถนะครับ ลงไปเข้าไปแล้วก็จะไปโผล่ในชั้นบอสเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวรอไปครับ เดี๋ยวรอจบแป๊บเดียวครับ ตอนนี้เมื่อนาตัวผมเทพแล้วนะครับ เพื่อนเห็นไหมครับเมื่อกี้นะครับ ดี พี เอส สูงสุดนะเมื่อนะหกแสนนะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อนะผมบอกว่านักหนุ่มจะยิงให้ได้ดอกละสามล้านนะครับ ตอนนี้เมื่อนะมาได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เดี๋ยวขอบิวของอีกหน่อยครับ ตอนนี้เมื่อนะของของจัดเต็มเลยนะครับ เพื่อธนูบวกเก้านะครับเห็นไหมครับ ธนูบวกเก้าแล้วหน้ามงหน้าไม้เพื่อนบวกบวกแหลกลานเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ orb มันยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ครับ orb ข้างล่างนะครับ orb ข้างบนเนี่ยตรงแล้ว แต่ orb ข้างล่างนะครับยังไม่ตรง เดี๋ยวรอผมทำอีกหน่อยครับนะครับผมจะยิงให้ถึงดอกละสามล้านนะครับ ดี พี เอส สูงสุดเอาให้ได้สามล้านนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้อาวุธแดงมานะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดได้อาวุธแดงมาเพื่อไม่แน่อาจจะง่ายขึ้นครับกำลังฟาร์มปืนแดงอยู่นะครับ มาเอาเรื่องของวากิลี่ให้จบครับ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆมาถามก็หลายคนมากครับ อาจจะยังงงอยู่นะครับ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วเรื่องสถานะ cooldown ตรงนี้เออให้เอาไว้นิดนึงให้ได้ไว้นิดนึงครับ เมื่อ cooldown นะครับ ยิ่ง cooldown นะครับมากเท่าไหร่นะครับยิ่งดีนะครับ cooldown ไม่ได้ตันที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับบางคนสามร้อย สี่ร้อยยังไม่ตันเลยนะครับเพื่อนฟาร์มเสียหาย critical ก็เหมือนกันนะครับอะไรพวกนี้นะครับเพื่อนๆครับมันไม่ได้ตันที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆอย่าเข้าใจว่ามันตันที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ใช่นะครับยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับอย่างผมนะครับเล่นเป็นสายลด cooldown เพื่อนๆครับหรือว่าสาย summon อะไรพวกนี้นะครับยิ่งลด cooldown เยอะๆยิ่งดีนะครับ ผมจะสามารถเรียกเอ่อเรียก summoner ออกมาได้ตลอดแล้วตัวเนี้ยครับมันเหมือนเป็นการชาร์จนะครับของอาชีพนะครับชิโนบินะครับเหมือนการกดตัวเนี้ยค้างนะครับเหมือนกันเลยครับเนี่ยครับคุณกดเหมือนคุณกดตัวนี้ค้างนะครับ เนี่ยครับมันชาร์จมาแล้วมันยิงออกมาทุกตัวนะครับชิโนบิมันก็เลยโกงนะครับเมื่อนะมันอาจจะ lag สักหน่อยนะคลิปนั้นนะเพราะว่ามาลงในนี้ครับมันกระตุกหน่อยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเออมันกระตุกสักหน่อยนะครับ ไม่ต้องสนใจมานะว่าคลิปมันกระตุกนะครับ <laughs> คลิปไม่ได้กระตุกครับครับ map ในนี้มันกระตุกครับเพราะว่าในนี้ monster มันเยอะมากครับ มันก็เลยกระตุกแล้วบวกกับผมนะครับเป็นสาย summon ด้วยมาดูคนเนี่ยครับดูเดี๋ยววิ่งตามอุตลุดเลยมานะเต็มไปหมดเลยนะครับไม่รู้ว่าตัวอะไรเป็นตัวอะไรนะครับ <laughs> ตอนนี้มานะบอสทุกตัวนะครับเห็นหน้าผมแล้วหลับหมดเลยครับตายทุกตัวมานะเห็นหน้าฟุบเดียวหลับเลยยกเว้นบอสที่มันมีเกาะครับมันมีโล่ป้องกันนะครับ อย่างมีบอสอยู่ตัวบอสตัวอะไรผมจำไม่ได้มานะมันมีโล่กันนะครับแล้วก็มีปิดเปิดโล่นั่นแหละครับบอสพวกนั้นนะครับผมจะทำ damage ใส่มันช้าครับเพราะอะไรเพราะมันไม่เปิดให้ผมยิงครับอ่าเสร็จแล้วนะเห็นไหมครับพอเสร็จแล้วเพื่อนไหมครับดูใน map นะครับเห็นไหมครับมันจะมีรูป warp ขึ้นให้คุณเข้าไปเลยครับเนี่ยครับจบแล้วนะครับพอเต็มนะครับจบเข้าไปครับเข้าไปเลยกดเข้าไป warp ไปเลยนะครับ เพื่อนหมูป่าเห็นหน้าผมก็ตายแล้วนะครับคอยดูมานะปุ๊บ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 ตายครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆครับหมูป่าตายแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะครับชินุบุชินุบิเออเอาที่ผมนะครับชินุบิมันขี้โกงครับเออมันขี้โกงครับพอจบแล้วเมื่อนะคุณจะได้กล่องนะครับบางทีบอสก็ drop ของให้คุณด้วยนะครับเปิดกล่องก่อน นะครับได้อะไรมาเพื่อนแล้วก็เก็บเก็บไปครับเก็บเก็บไปนะเก็บเก็บไปครับ อ่าถึงเวลานะครับคุณนะครับต้องมากดที่วากิรี่หนึ่งทีมันจะให้คุณเลือกพรในกรณีนะครับเพื่อนๆครับคุณไม่มีพรตัวไหนใช้ก็เลือกมั่วๆไปเถอะเพราะอะไรเพราะว่าเราต้องลงเยอะมากๆนะครับดันวากิรี่มันดีมากครับคุณต้องลงเรื่อยๆอยู่แล้วเดี๋ยวคุณก็เจอนะครับเอ่อ skill นะครับที่คุณใช้บ่อยๆแล้วมันก็ดีนะครับส่วน skill ตรงนี้ก็ไปลองได้แต่ละสายอาชีพผมไม่สามารถบอกได้ว่าอาชีพไหนดีต้องใช้ตัวไหนหรืออะไรมันอยู่ที่บิวของคุณนะครับว่าคุณอยากจะเล่นแบบไหนนะครับเนี่ยตัวข้างล่างนะครับคือ skill นะครับที่เรามีในตัวทั้งหมดเลยมันจะสุ่ม skill ข้างล่างนะครับในตัวทั้งหมดเลยส่วน skill ข้างบนนะครับเป็น skill แฝงที่ติดมากับเอฟเฟกต์ตัวนั้นเมื่อคุณกดใช้นะครับอ่าตกลงแล้วมานะทีนี้ก็เข้าใจกันแล้วนะครับ นะครับกดไปเลยครับตัวไหนก็ได้พวกนี้ผมไม่ได้ใช้นะผมกดมั่วๆไปเลยพอจบปั๊บเห็นไหมครับคุณจะได้ค่า DEX หนึ่งพอ DEX หนึ่งพอรอบหน้าคุณลงนะครับคุณจะได้ INT อีกหนึ่งพอได้ INT เสร็จคุณก็จะได้ เอ ที อาร์ ครับจะหมุนเวียนอยู่แบบนี้ตลอดนะครับอ่าเป็นการจบเส้นนะครับสำหรับดันวากิรี่นะครับอ้าวทำไมก็ไม่เก็บของเนี่ย <laughs> จบไปนะครับสำหรับดันวากิรี่ครับ แล้วก็ปิดท้ายไว้อีกสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับมาลงตัวนี้นะมานะเห็นไหมครับบอสขึ้นตัวนี้ครับเนี่ยครับเมื่อต้องลงกันเลยนะครับไม่ลงไม่ได้นะครับแล้ว map เมื่อนะมันจะมีนะครับ เอ็น พี ซี อยู่นะครับเป็นรูปนะครับเหมือนแบบว่าที่เราไปกด buff กันเพื่อนจำได้ไหมครับมันจะมี เอ็น พี ซี นะครับเออที่เป็นรูปแบบนั้นนะครับขึ้นมาเป็นรูปตัวตีคอนนะครับเราสามารถนะครับถ้าใครเจอนะครับเออใครเจอนะครับเราสามารถนะครับเข้าไปกดที่ตัวละครแล้วคุณนะครับเออมันหายากนะครับมันหายากนะผมก็ยังไม่เคยเจอนะครับมันมันสามารถนะครับไปรีออฟได้เพราะฉะนั้นนะครับให้คุณติดของทองที่คุณคิดไว้นะครับที่คุณอยากจะรีออฟหรือว่าออฟได้มาแล้วไม่ตรงอยากจะรีอะไรแบบนี้แบบตัวเนี้ยผมอยากจะรีนะเผื่อผมเจอผมก็เลยล็อกไว้เพราะว่านะครับถ้าโชคดีนะครับเราจะได้รีออฟฟรีนะครับประมาณสองครั้งถึงสามครั้งเมื่อครับผมก็ยังไม่เจอเดี๋ยวถ้าพอไหนผมเจอนะครับผมจะทำคลิปมาให้มาบอกให้เพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับวิธีการหาเงินนะครับแล้วก็วิธีลงดันวาคิลี่อย่างละเอียดนะครับถ้าเกิดว่าผมมีข้อมูลอะไรดีผมก็จะมาบอกเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับวันนี้เมื่อนะไปก่อนครับถ้ามีถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับอยากได้ข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถไปชมเอ่อไปชมผมขึ้นไลฟ์สดได้นะครับตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นจนถึงหกโมงเช้านะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับเราเจอกันคลิปหน้าครับผม